สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม โครงการเราชนะนะครับ วันนี้โอนเงินเยียวยาเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ลงทะเบียนเราชนะนะครับ จะได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นะครับ 1,000 บาทนะครับผม ส่วนเราชนะในกลุ่มของบัตรคนจนทำไมเงินไม่เข้านะครับ เงินไม่เข้าเพราะสาเหตุนี้ครับ เพราะว่าเราชนะนะครับในกลุ่มของคนที่ไปลงทะเบียนเยียวยานะครับ รับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับ จะได้รับเงินเยียวยาในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นะครับ ส่วนคนที่รับเงินเยียวยาเราชนะผ่านบัตรประชาชน และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ จะได้รับเงินในวันที่ 21 พฤษภาและวันที่ 28 พฤษภาครับ ก็เลยจะทำให้ไม่สามารถได้รับเงินในวันนี้นะครับ หลายคนงงและตกใจนะครับ สรุปแล้วนะครับว่าท่านจะได้รับเงินในวันที่ 21 นะครับ และ 28 พฤษภานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้เงินก็จะเข้าในบัตรประชารัฐและก็ บัตรประชาชนของท่านนะครับ ผมเช็คตารางการโอนเงินได้เลยนะครับ เราชนะโอนในวันที่ 20 พฤษภาและวันที่ 27 พฤษภานะครับ ในส่วนของคนที่ลงทะเบียนเราชนะนะครับ กลุ่มบัตรคนจนหรือบัตรประชาชนกลุ่มเปราะบาง ได้รับวันที่ 21 และ 28 พฤษภาคม 2564 ครับ แล้วก็กลุ่มม.33 เราละกันจะได้รับในวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้าไม่ได้ ก็ต้องอัปเดตแอปพลิเคชันใหม่ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ หรือถ้าอัปเดตแล้วลงข้อมูลใหม่แล้วยังไม่ได้ให้ลบแอปพลิเคชันใหม่นะครับ แล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังยืนยันแล้วว่าสามารถลงและติดตั้งใหม่ โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ กลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะครับ สามารถรับเงินเยียวยาได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ 21 พฤษภาคมนะครับ ไม่ใช่วันนี้นะครับ ไปเช็คดูแล้วไม่ได้ ไม่ต้องตกใจ พรุ่งนี้เงินเข้าแน่นอนนะครับ 1,000 บาท และวันที่ 28 พฤษภาก็จะเข้าอีก 1,000 บาท รวมทั้งหมดเป็น 2,000 บาทครับผม เหตุนี้เองนะครับทำให้เงินไม่เข้านะครับ หลายคนน่าจะเคลียร์แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ